สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อเอกวิวัฒน์พงศ์นะครับ อาชีพปัจจุบันก็ทำงานด้านการศึกษานะครับ และทำธุรกิจออนไลน์ ครับยินดีต้อนรับครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังชมวิดีโอของผมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนกำลัง มองหางานนะครับ มองหารายได้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริม หรือรายได้หลักของคุณนะครับ ทีนี้มันจะดีไหมล่ะครับ ถ้าหากว่างานหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณ โดยที่คุณมีอิสระ ในการ ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะมีอิสระทางด้านสถานที่ที่ทำงาน คุณสามารถ ที่จะกำหนดสถานที่เองได้ คุณมีอิสระด้านเวลา คุณสามารถกำหนด เวลาหรือ ชั่วโมงของการทำงานของคุณได้เองนะครับ ครับทีนี้ผมก็ขอแนะนำธุรกิจตัวหนึ่งนะครับ เผื่อว่าจะเป็นแนวทาง หรือทางเลือก ให้กับคุณนะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะครับ ครับธุรกิจที่ว่านี้ก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ของ cloth2rich นะครับ เปิดร้านค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นเลยที่จะต้องสต็อกสินค้าของคุณไว้ที่บ้าน หรือที่ร้านค้าของคุณนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้อง ลงทุน ด้วยงบประมาณสูงๆในการเปิดร้านนะครับ เพียงแค่คุณมี เครื่องคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตใช้ แล้วก็สามารถที่ ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้อย่างมากมายนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าสินค้าของ cloth2rich เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้านะครับ และจะมีเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็จะมีอาหารเสริม และจะมีในส่วนของ สินค้าที่เป็นแฟชั่นนาฬิกานะครับ ในส่วนของเสื้อผ้าก็จะเป็น เสื้อผ้าแฟชั่น หลากหลายสไตล์ด้วยกันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของคุณสุภาพสตรีซะส่วนใหญ่นะครับ และจะมีเครื่องสำอางของ ที่เป็นครีมหมอจุฬาแท้ 100% นะครับ สำหรับ หลายๆท่านที่มีปัญหาทางด้านของผิวพรรณก็สามารถเลือก ซื้อไปใช้นะครับ มีอาหารเสริมอีกหลายๆตัวนะครับ แล้วก็มีแฟชั่นที่เป็นนาฬิกา อีก หลากหลายให้เลือกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ารายได้ของ ธุรกิจ cloth2rich เนี่ย มีรายได้จากทางไหนบ้างนะครับ รายได้จากทางแรกเลยก็คือรายได้จากการจำหน่ายสินค้านะครับ คุณสามารถมีรายได้ จากการจำหน่ายสินค้าตั้งแต่ 10% ถึง 30% ด้วยกันนะครับ แล้วจะได้อย่างไรล่ะครับ เมื่อคุณสมัครสมาชิก ร่วมธุรกิจกับ cloth2rich นะครับ คุณก็จะมี เว็บไซต์ ประชาสัมพันธ์สินค้านะครับ เมื่อใดที่มีใครซื้อมีคนซื้อสินค้าผ่านหน้าเว็บไซต์ของคุณนะครับ คุณก็จะมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า นะครับ ส่วนรายได้ที่2นะครับ ก็เกิดจากการสร้างทีมองค์กรนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูว่ารายได้จากการสร้างทีมองค์กรเนี่ย เราจะมีรายได้อย่างไรนะครับ รายได้ในทางแรกเลยนะครับ ก็คือ รายได้จากการแนะนำสมาชิกนะครับ การสมัครสมาชิกร่วมทำธุรกิจกับ cloth2rich เราจะสมัครสมาชิกในราคา 550 บาทนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วเรามีการแนะนำ บุคคลอื่นหรือคนอื่นนะครับ มาร่วมทำธุรกิจกับ cloth2rich นะครับ คุณจะมีรายรับจากการแนะนำสมาชิก 500 บาทต่อคนนะครับ สมมุติว่าคุณนะครับ แนะนำให้กับคุณโจนะครับ คุณก็จะมีรายได้จากการแนะนำสมาชิกคือคุณโจ 500 บาทนะครับ แล้วคุณแนะนำให้กับคุณจัน คุณก็จะมี ค่าแนะนำ 500 บาทเช่นกัน หรือแนะนำให้คุณสมชาย คุณก็มี 500 บาทนะครับ ทีนี้นะครับมาดูต่อนะครับ ไม่เพียงแค่ค่าแนะนำอย่างเดียวนะครับ จะมีรายได้ค่าคอมมิชชั่นจากการสร้างทีมองค์กรอีกตัวหนึ่งนะครับ และเราจะมีค่าคอมมิชชั่นจากการสร้างทีมองค์กรอย่างไรนะครับ ก็คือว่า สมาชิกของ cloth2rich นะครับ จะต้องมีการรักษายอดรายเดือนนะครับ เดือนละ 500 บาท ดังนั้นเราก็จะมีค่าคอมมิชชั่นจากการ สร้างทีมองค์กรตรงนี้นะครับ 5 ชั้นด้วยกันนะครับ 5 ชั้น ลึกลงไป 5 ชั้นนะครับ โดยที่คุณเนี่ย สามารถที่จะมี downline ติดตัวคุณได้สูงสุดคือ 5 คนนะครับ หลังจากนั้น ถ้าคุณสามารถที่จะแนะนำสมาชิก อื่น ที่มากกว่า 5 คนได้คุณก็สามารถที่จะนำ สมาชิกรายนั้นไปต่อให้กับ downline ของคุณอีกนะครับ โดยที่คุณ จะมีรายรับ จากค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ ดังตัวอย่างครับ สมมติว่าคุณมี downline คือคุณ A คุณ B คุณ C คุณ D และคุณ E นะครับ เมื่อใดนะครับที่ คุณ A B C D และ E นะครับทำการจ่ายค่า รักษารายเดือนนะครับรักษายอดรายเดือนคนละ500คุณก็จะมีรายได้จาก ค่าคอมมิชชั่นจากคุณ A B C และ D และ E นะครับคนละ100 บาท นะครับ ในขณะเดียวกัน คุณ A ก็อาจจะมี downline เหมือนกันครับ หรือคุณ B ก็อาจจะมี downline เหมือนกัน 5 คน และในชั้นที่ 2 นี้ถ้ามีการรักษายอด รายเดือนนะครับคุณก็จะได้จากชั้นที่ 2 นี้อีกคนละ100 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ว่า เราจะมีรายได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ในชั้นแรกอย่างที่บอกนะครับว่าเรามี downline สูงสุดคือ 5 คน ถ้ามีการรักษายอดคุณก็จะได้ 500 บาทนะครับชั้นที่ 2 ก็จะเป็น 25 คนถ้ามีการรักษายอดทุกคนคนละ 100 ก็เป็น 2,500 บาทนะครับ ชั้นที่ 3 มี125 คนนะครับถ้ามีการรักษายอดทุกคนคุณก็จะได้รับ 12,500 บาทนะครับ ชั้นที่ 4 มี 625 คน ถ้ารักษายอดทุกคนก็จะได้ 62,500 นะครับ ชั้นที่ 5 ก็จะมี downline ทั้งสิ้นหรือว่าจะมีสมาชิกทั้งสิ้น 3,125 คนนะครับถ้ารักษายอดทุกคนคุณก็จะมีรายรับที่ 312,500 นะครับ รวมๆแล้วจะมีรายรับจากค่าคอมมิชชั่นในการสร้างทีมองค์กรนะครับ 390,500 บาทนะครับ เป็นไรบ้างครับ สุดยอดไหมล่ะครับกับแผนธุรกิจของ cloth2rich นะครับ ทีนี้เราจะเริ่มต้นอย่างไร หรือจะร่วมทำธุรกิจกับ cloth2rich อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณก็ทำการสมัครสมาชิก โดยที่คลิกไปที่สมัครสมาชิกทดลองระบบฟรี 5 วันนะครับ ให้คุณคลิกแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลในช่องให้ครบถ้วนแล้วก็คลิกที่สมัครสมาชิกนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการโอนเงินให้กับ cloth2rich นะครับ วิธีการโอนเงินคุณก็สามารถโอนเงิน ผ่าน ตู้ ATM หรือโอนผ่าน ที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารก็ได้นะครับ หลังจากที่คุณโอนเงินเรียบร้อยนะครับคุณก็ทำการ แจ้งการโอนเงินวิธีการแจ้งการโอนเงินคุณก็เข้าไป คุณก็ล็อกอินเข้าไป สู่ระบบนะครับโดยอีเมลและ password ที่คุณได้สมัครไว้แล้วก็ไปที่เมนูแจ้งการโอนเงินนะครับ หลังจากแจ้งการโอนเงินแล้วคุณก็รอรับการตอบรับอนุมัติให้เป็นสมาชิกในสถานะ Active นะครับ หลังจากที่คุณ มีสถานะเป็น Active แล้วคุณก็จะมีเว็บไซต์ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือเว็บไซต์สำหรับแนะนำธุรกิจกับเว็บไซต์จำหน่ายสินค้านะครับ คุณก็นำเว็บไซต์ 2 ตัวนี้ประชาสัมพันธ์ในการหารายได้ของคุณนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับแผนธุรกิจของ cloth2rich พอจะเป็นทางเลือกให้กับคุณสำหรับการสร้างรายได้ให้กับคุณไหมครับ ถ้าหากว่าอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อผมโดยตรงที่ 0835181097 นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมขอจบการนำเสนอธุรกิจไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ